โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟ จี ที เอ Seed Boxing นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเปิด frame rate นะครับ ในโปรแกรม FiveM จี ที เอ นั่นเองนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ ถามผมมาว่าเปิด frame rate ยังไงพี่ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาสอนเปิด frame rate หรือว่า FPS นั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนมองไปที่ด้านขวาเป็นคีย์บอร์ดของทุกคนนะครับ หรือว่าเป็นพิมพ์นั่นเอง นะครับ ทุกคนกดไปที่ปุ่ม Shift นะครับ ปุ่มวิ่งนั่นแหละทุกคน แล้วก็ปุ่ม Tab นะครับ พร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม นี่นะครับ พอกดปุ่ม Shift กับปุ่ม Tab ขึ้นมาพร้อมกันอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ มองมาที่มุมซ้ายล่างนะครับ จะมีเขียนว่าภาพถ่ายหน้าจอนะครับ กดปุ่ม เอฟ สิบสอง นะครับ เพื่อถ่ายภาพนะครับ ก็คือถ้าเราถ่ายภาพนะครับ นี่ก็คือ เอฟ สิบสอง นะครับ ถ่ายภาพ นะครับ ก็คือถ่ายภาพปกติอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากด Tab กับ Shift อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้คือเราจะไม่ยุ่งกับการถ่ายภาพนะครับ อ่ะพอเราเข้ามาที่มุมนี้แล้วนะครับ ให้เรากดตั้งค่า shortcut นะครับ อ่ะ พอตั้งค่ามาแล้วนะครับ มาดูนะครับตรงที่ตัวนับ FPS ในเกมนะครับของเรานะครับ ถ้าของทุกคนเปิดไว้แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเปิดไว้นะครับ ทุกคนก็จะเลือกนะครับ ว่าไว้ด้านไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับ จะเปิดนะครับอ่ะสมมุติผมไว้บนซ้ายนะครับ เอาผมตกลงก็ FPS นะครับ จะขึ้นอยู่ที่ข้างบนซ้ายมือของทุกคนนะครับ แต่ทุกคนอาจจะยังเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะไว้ตรงล่างขวา เอ้ยล่างซ้ายแล้วกันนะครับ อ่า เพราะว่าข้างบนฝั่งซ้ายนั้นมันเป็นการพูดนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็เห็นไหมครับ พอผมไว้ข้างล่างฝั่งซ้ายนะครับ มันก็จะมองเห็นชัดกว่าเดิมนะครับ ก็คือถ้าใครนะครับ แบบอยากเห็น FPS ในเกมนะครับ ก็คือทำตามผมได้เลยนะครับ แต่ผมอยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ FPS เนี่ยมันไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกครับ ทุกคน ขอให้ทุกคนเนี่ยเล่นเกมอย่างมีความสุขก็พอครับ ไม่ต้องสนใจตัวเลขมันมากนะครับ ก็เล่นเกมอย่างมีความสุขครับทุกคน นะครับ พอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ คลิปหน้าจะสอนอะไรหรือว่าไปเล่นเซิร์ฟอะไรหรือว่าอะไรยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ